สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะพบกับรุ่งอรุณพยากรณ์เช่นเคยนะคะ วันนี้อาจารย์จะพยากรณ์ดวงท่านที่เกิดวันเสาร์ค่ะ โดยคำพยากรณ์จะคลุมเนื้อหาอยู่ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน ถึงวันที่ 15 มิถุนายน 2565 นี้นะคะ การพยากรณ์เป็นการพยากรณ์ดวงทั่วๆไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ท่านใดท่านหนึ่ง เมื่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะคะ ก็รับชมรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ดีต่อจิต สิ่งที่ดีต่อใจ สิ่งที่เป็นพลังงานบวกค่ะ และถ้าหากว่ามีข้อความตรงไหนที่ทำให้ไม่สบายใจ ก็ให้ปล่อยเลยไป อย่าได้เก็บมาคิด อย่าได้เก็บมาใส่ใจ แต่ถ้าหากว่ามีตรงไหนที่พอจะเป็นแนวทางได้ เป็นไกด์ไลน์ได้ อาจารย์จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ คลิปนี้นะคะ อาจารย์จะพยากรณ์ดวงท่านที่เกิดวันเสาร์ในเรื่องการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ แล้วก็เลขนำโชคค่ะ อาจารย์มีไพ่อยู่ 3 กองนะคะ กองที่ 1 เป็นไพ่ยิปซีใช้สำหรับพยากรณ์ทั่วๆไป กองที่ 2 เป็นไพ่ออราเคิลใช้เป็นคำแนะนำ แล้วกองสุดท้ายเป็นไพ่ยิปซีใช้สำหรับเป็นเลขนำโชคค่ะ อาจารย์ขอเอาไพ่กองที่ยังไม่ได้พยากรณ์ออกมาก่อนนะคะ มาดูการงานกันก่อนนะคะว่าในช่วงนี้การงานของชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไร การงานของชาววันเสาร์นะคะ ใบแรกราชาไม้เท้าค่ะ ราชาไม้เท้านะคะ คือผู้ที่มีตำแหน่งใหญ่โตนะคะ มีความมั่นคงทางด้านหน้าที่การงาน ถ้าท่านหวังสิ่งใดเกี่ยวกับหน้าที่การงานของท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนขั้น เลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่ง การรับเงินเพิ่ม เงินพิเศษ เงินโบนัสนะคะ ในช่วงนี้ท่านมีโอกาสที่จะได้สิ่งเหล่านั้นนะคะ หมายถึงความมั่นคง หรือถ้าหากว่าท่านทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ โอกาสที่ธุรกิจของท่านจะมั่นคงมีเยอะนะคะ ช่วงนี้บางครั้งบางท่านที่ขยับขยายการงาน ขยับขยายธุรกิจ ตอนนี้มีสาขาเยอะแยะมากมาย มีความมั่นคง ราชาไม้เท้าคือคนที่เก่งนะคะ ไม้เท้าเป็นสัญลักษณ์ของการงาน ราชาคือผู้ยิ่งใหญ่ ตอนนี้นะคะ การงานของท่านได้ก้าวถึงจุดสูงสุดแล้ว ก้าวถึงจุดที่ท่านต้องการ บางท่านอาจจะบอกว่ามันเป็นงานเล็กๆ แต่งานเล็กๆที่ท่านต้องการมุ่งหวัง ความสำเร็จมันเป็นไปตามที่ท่านต้องการนี่ก็ถือว่าเป็นราชาได้เหมือนกัน เพราะว่าคำว่าราชาของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ความยิ่งใหญ่ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันด้วยค่ะ ใบต่อไปนะคะเป็น Eight of Pentacles 8เหรียญนะคะ8เหรียญนี้ท่านนอกจากจะมีความมั่นคงแล้ว สิ่งที่ผลักดันให้ท่านมีความมั่นคงทางด้านหน้าที่การงานก็คือความขยันขันแข็งนะคะ8เหรียญท่านสามารถทำงาน 2-3 อย่างธุรกิจ 2-3 อย่างได้ในขณะเดียวกัน ไม่เป็นคนงอมืองอเท้า ไม่เป็นคนที่จะคอยแต่บุญ คอยแต่โชค คอยแต่ลาภคอยแต่วาสนา ท่านสร้างทุกอย่างด้วยตัวท่านเอง ท่านคิดเสมอว่าบุญโชคลาภวาสนาก็คือมากับการสร้างของท่านนะคะ ท่านทำแล้วท่านก็เห็นผลที่ท่านได้รับ คือ8เหรียญนี่บอกเลยว่างานเจริญรุ่งเรืองนะคะ ใบสุดท้ายค่ะเป็น Eight of Wands อันนี้คือ ปัญหาอุปสรรคต่างๆ ที่ท่านเคยเจอผ่านพ้นไปได้หมดเลยนะคะ และงานกำลังจะแตกยอดกำลังจะขยายสาขากำลังจะมีความ ยิ่งใหญ่ในตัวของงานเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามนะคะ บ่งบอกเลยว่าท่านทำแล้วท่านจะสำเร็จ ไปสอบเรียนต่อก็จะได้ สอบทำงานก็จะได้นะคะ คืองานทุกอย่างแหละที่ท่านเคยสมัครไว้แล้วท่านรู้สึกว่าท่านท้อท่านเหนื่อยท่านไม่ได้ หรือธุรกิจบางอย่างที่ท่านทำแล้วท่านรู้สึกว่ามันไม่ไหวตอนนี้ค่ะ สิ่งเหล่านั้นจะกลับนะคะ กลับตาลปัตรจากร้ายจะกลายเป็นดี จากสิ่งที่เราเคยท้อแท้ จากสิ่งที่เราเคยสิ้นหวัง ตอนนี้กำลังจะให้สิ่งดีๆกับท่าน ให้พลังดีๆกับท่านค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูทางด้านการเงินนะคะ การเงินนะคะ ชาววันเสาร์ใบแรกค่ะ เป็น Knight of Wands ใบต่อมาเป็น The Star แล้วสุดท้ายเป็น The Sun ค่ะ ชาววันเสาร์ช่วงนี้นะคะ ช่วงวันที่ 1 ถึง 15 มิถุนายนนี้ ดวงของท่านดีนะสอดคล้องกันเลยทั้งการงานการเงินนะคะ ไปด้วยกันได้นะคะ ราชาแล้วก็อัศวินนะคะ คืองานยิ่งใหญ่แต่เงินอาจจะตอนแรกนะ ต้นๆของปักนะคะ อาจจะเริ่มขยับขยายก็คือเป็นแค่ขุนศึกเล็กๆ แต่ดูใบต่อไปเลยนะคะ The Star กับ The Sun นี่ค่อยขยับใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนถึง The Sun The Sun ก็คือความมั่งคั่งความร่ำรวยนะคะ ท่านมีเงินเป็นกอบเป็นกำจากการทำงานของท่าน จากการเก็บการออมของท่าน บางครั้งอาจจะได้จากการค้าขายนะคะ อสังหาริมทรัพย์ ขายทรัพย์สมบัติที่ท่านมีนะคะ คือท่านอาจจะซื้อที่ดินไว้เยอะแยะมากมายแล้วเก็งกำไร หรือไม่ก็ท่านที่ทำธุรกิจนะคะ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ช่วงนี้นะคะ การขายการค้าขายของท่านมีโอกาสที่จะได้กำไร มีโอกาสที่จะขายออกนะคะ เป็นนายหน้าขายประกันต่างๆนะคะ โดยเฉพาะนายหน้าทางด้านขายที่ดินนะคะเนี่ย The Star นี่ความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ และถ้าหากว่าบางท่านนะคะ เงินของท่านอาจจะได้มาจากการลงทุนทางด้านการเกษตรได้เหมือนกัน ดูจาก ภาพของความอุดมสมบูรณ์ของผืนตรงนี้ก็คือเงินมาจากตรงนี้นะคะ มาจากธุรกิจที่ท่านเกิดจากทรัพย์ในดินสินในน้ำนะคะ การเงินการงานชาววันเสาร์ถือว่าดีเยี่ยมเลิศนะคะรุ่งโรจน์รุ่งเรืองค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูความรักสำหรับคนโสดนะคะ ใบแรกค่ะ The Empress แล้วก็ Page of Wands สุดท้ายนะคะเป็น9ดาบค่ะ ท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะใบแรก The Empress นะคะ The Empress ความรักของท่านเป็นไงคะท่านต้องการความสบายนะคะการที่ท่านจะรับใครสักคนท่านจะต้องมีความมั่นคงท่านจะต้องได้รับในสิ่งที่ท่านต้องการอย่างหน้าที่การงานนะคะเขาก็ต้องพร้อมที่จะเลี้ยงดูท่านได้นะคะไม่ว่าท่านหญิงท่านชายถ้าท่านเป็นท่านชายท่านก็ต้องการท่านหญิงที่มีความพร้อมสามารถเดินไปคู่กับท่านได้นะคะใบต่อมาเป็นเด็กถือไม้เท้าเด็กถือไม้เท้าถ้าท่านพิจารณาแล้วว่า สิ่งที่ท่านหวังนะคะความพร้อมความสุขความสมบูรณ์มันไม่ใช่ท่านก็พร้อมที่จะเริ่มหาใหม่ก้าวใหม่นะคะใบสุดท้าย9ดาบค่ะ9ดาบก็คือเครียดนะคะการที่เราหวังสูงนะคะแล้วเราไม่ได้ตามที่หวังเราก็เครียดแต่ว่านะคะชาววันเสาร์นะคะชาววันเสาร์ยังมีโอกาสที่จะพบเจอคนดีๆนะคะเพราะว่า The Empress กับเด็กถือไม้เท้านี่ยังหมายถึงคนที่เดินเข้ามาหาท่านก็ได้นะคะเดินเข้ามาหาท่านแล้วอาจจะช่วงนี้อยู่ในช่วงที่ลังเลใจตัดสินใจก็อาจจะมีความเครียดเป็นธรรมดานะคะอาจารย์จะเพิ่มค่ะ จะเพิ่มได้ราชาเหรียญค่ะ สุดยอดเลยค่ะชาววันเสาร์คนที่เข้ามาหาท่านนะคะถ้าท่านเป็นท่านหญิงท่านก็จะเจอท่านชายที่มีจิตใจอบอ้อมอารีจิตใจดีถ้าท่านเป็นท่านชายท่านก็จะเจอท่านหญิงที่เป็นสุภาพสตรีนะคะก็คือเป็นคนใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่รู้จักเก็บรู้จักออมเพราะว่าเหรียญนี่เป็นธาตุดินนะคะธาตุดินนี่คือการเก็บการออมค่ะ ช่วงนี้นะคะถ้ามีคนเข้ามานะถือว่าเป็นคนดีที่จะเข้ามาทำให้ชีวิตท่านเจริญรุ่งเรืองเป็นคนดีที่จะเดินไปคู่กันได้ค่ะเหมาะสมกันแต่ท่านอาจจะเป็นคนคิดมากหน่อยนะคะตัดสินใจยากหน่อยช่างเลือกช่างคิดช่างพิจารณาค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนนะคะ ใบแรกค่ะเด็กถือเหรียญ Page of Pentacles ที่2 Six of Pentacles สุดท้าย Eight of Swords นะคะ คนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนเด็กถือเหรียญค่ะเด็กถือเหรียญก็คือท่านมองถึงความสำเร็จของชีวิตที่จะมีคู่ด้วยกันเนี่ยจะต้องมีความพร้อมนะคะพร้อมยังการงานพร้อมยังการเงินพร้อมยังนะคะท่านไม่ได้ให้ความสำคัญกับความรักเป็นหลักนะคะท่านมองถึงความพร้อมทางด้านการใช้ชีวิตคู่ใบต่อมาเป็น6เหรียญ6เหรียญก็คือการดูแลซึ่งกันและกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือกันนะคะใครมีความเดือดร้อนอะไรนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องปัญหาการ ให้คำแนะนำนะคะก็คือไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียวที่จะดูแลกันใบสุดท้ายเป็นหนึ่งดาบหนึ่งดาบการที่จะเริ่มต้นสร้างชีวิตครอบครัวสำหรับท่านอาจจะยากลำบากหน่อยนะคะเพราะว่าท่านเนี่ยเด็กถือเหรียญเนี่ยก็คือต้องมีความพร้อมก่อนนะคะนี่มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมก่อนถึงจะสามารถแต่งงานได้ถึงจะมีชีวิตครอบครัวได้เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นอาจจะยากลำบากแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านลงเอยแล้วนะคะท่านมีความสุขแน่นอนเพราะว่าท่านวางแผนดีมองการไกลค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจน ใบแรกค่ะ Five of Swords Four of Pentacles The Moon คนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนนะคะช่วงนี้ระวังอารมณ์ระวังการทะเลาะนะคะและระวังมือที่3อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะนี่ไม่เห็นด้วยหรือว่าเมื่อท่านสองคนนะมีปัญหากันนะคะนำเรื่องนี้ไปปรึกษาผู้ใหญ่อย่างนี้ผู้ใหญ่อาจจะมีการลำเอียงนะคะอันนี้อาจารย์ดูจากหน้าไพ่นะว่า คนนี้แหละเขาทำปัญหาให้เราสมควรที่จะเลิกหรือว่าสมควรที่จะหยุดความสัมพันธ์อย่างนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังอารมณ์และระมัดระวังการตัดสินใจต่างๆนะคะเราเป็นคนใช้ชีวิตคู่เองเราเป็นคนเลือกเองนะคะให้พิจารณาด้วยตัวเราเอง ใบที่2นะคะสี่เหรียญสี่เหรียญก็คือความรักความผูกพันก็ยังมีให้กันแต่ว่า ไม่เชื่อใจกัน The Moon ไม่เชื่อใจนะคะอาจจะมีบางคนแหละไขว้เขวหรือว่าท่านจับสังเกตได้การที่คนเราอยู่ด้วยกันนะคะสถานภาพชัดเจนแบบนี้นะคะอาจจะแต่งงานแล้วหรือไม่แต่งงานก็ตามอยู่ด้วยกันจนคุ้นเคยจนรู้แล้วว่าคนนี้นิสัยอย่างไรมี ช่วงเวลาแบบไหนยังไงจับสังเกตได้นะคะก็เลยไม่ไว้ใจอาจารย์จับเพิ่มนะคะ จับเพิ่มได้เป็นเดทค่ะ เดทระวังการจบการสิ้นนะคะระวังการเลิกราหย่าร้างระวังการหันหลังให้กันนะคะถ้าหากว่าท่านมีอะไรปิดบังกันมีอะไรที่ทำให้การสงสัยนะคะถ้าท่านเห็นแล้วว่ามันไม่ใช่ถ้าท่านจะเลือกคนที่ท่านอยู่ด้วยแหละคนที่ใช้ชีวิตด้วยกันแม้ว่าจะไม่ได้แต่งงานด้วยกันนะแต่ใช้ชีวิตด้วยกันมานานท่านต้องตัดสิ่งเหล่านั้นออกไปไม่อย่างนั้นโอกาสที่จะจบความสัมพันธ์มีเยอะนะคะอาจจะเป็นความเสียใจที่เสียใจแล้วไม่สามารถจะเอาคืนมาได้ก็ได้ค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูทางด้านสุขภาพนะคะ ชาววันเสาร์สุขภาพค่ะสุขภาพใบแรกนะคะราชาดาบสุขภาพแข็งแรงดีแต่ให้ระวังความคิดระวังอารมณ์ใบที่2ระวังภูมิแพ้นะคะ5เหรียญภูมิแพ้แล้วก็โควิดนะคะช่วงนี้โรคที่มากับลมมากับอากาศนะคะท่านมีโอกาสที่จะเป็นได้และสุดท้ายนะคะ7ไม้เท้า7ไม้เท้าถ้ามองทางด้านสุขภาพก็แข็งแรงแต่อาจจะมีการปวดแข้งปวดขาปวดเข่านะคะเพราะว่าเป็นการทำงานอาจจะเกิดจากการทำงานหนักก็ได้ทำให้ท่านปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ แต่ว่านะคะถ้าท่านไหนที่เป็นภูมิแพ้อยู่แล้วนะคะเป็นโรคเบาหวานนะคะเป็นโรคที่เครียดคิดมากเนี่ยนะคะเนี่ย5เหรียญเนี่ยก็ให้ไปหาหมอด้วยไปเช็คสุขภาพเช็คร่างกายนะคะไพ่ใบนี้อาจจะเป็นไพ่เตือนนะคะให้เรามาระวังทางด้านสุขภาพค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูทางด้านโชคลาภค่ะ ท่านที่เกิดวันเสาร์ใบแรกนะคะเป็น Two of Swords ใบที่2เป็น Judgment ใบสุดท้ายเป็น Lovers นะคะท่านมีโชคมีลาภนะคะสองดาบนี้อาจจะมาจากการสื่อสารนะคะการดูจากอินเทอร์เน็ตการดูจากสื่อออนไลน์ก็ได้นะคะเนี่ยอาจจะได้โชคได้ลาภแบบนั้นใบที่2เป็น Judgment Judgment เกิดจากการทำบุญทำทานนะคะเนี่ยเป็นบุญกุศลที่ท่านทำแล้วท่านมีโอกาสมีโชคมีลาภสุดท้ายเป็น Lover นะคะเป็นคู่รักนะคะอาจจะเป็นคนที่ท่านรักนะคะหรือเขารักท่านแหละนำโชคนำลาภนำสิ่งดีๆมาให้กับท่านนะคะถือว่าดวงมีโชคมีลาภนะคะโดยเฉพาะโชคลาภทางด้านความรักนะคะเนี่ยน่าจะหมายถึงคนโสดไหมคะช่วงนี้นะคะคนโสดกับคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนค่ะน่าจะเป็นความรักที่ดีเป็นโชคเป็นลาภอย่างหนึ่งนะคะ อาจารย์ก็ดูทางด้านการงานการเงินความรักไปแล้วนะคะต่อไปมาดูเลขนำโชคค่ะ เลขนำโชคสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะตั้งแต่วันที่1มิถุนายนถึงวันที่15มิถุนายน2565นะคะใบแรกค่ะเป็น Temperance Temperance นะคะเป็นเลข1กับเลข4ค่ะ ใบที่2เป็น The Emperor The Emperor เป็นเลข4นะคะสุดท้าย The Sun เป็นเลข1กับเลข9ค่ะเลขนำโชคนะคะเลขดีๆสำหรับชาววันเสาร์มีเลข1เลข4เลข4แล้วก็เลข1กับเลข9ค่ะอันนี้ถือว่าเป็นเลขดีเลขเด่นสำหรับท่านท่านจะนำไปใช้ในการซื้อ เสียงดวงหรือว่าซื้อเบอร์โทรศัพท์ดูบ้านเลขที่ดูวันเดินทางได้หมดค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูไพ่แนะนำจากไพ่ออราเคิลนะคะไพ่ออราเคิลจะแนะนำท่านว่าอย่างไรบ้าง พลังงานใบแรกนะคะ Discovery นะคะ Discovery เป็นการค้นพบนะคะไพ่ใบนี้เป็นการค้นพบตัวท่านเองนะคะว่า ท่านมีความสามารถพิเศษอะไรท่านมีความถนัดด้านไหน ท่านจะเดินทางไปอย่างไรนะคะเนี่ยเหมือนกับไพ่จะบอกว่าให้ดูตัวท่านเองนะคะว่าท่านมีความโดดเด่นในเรื่องอะไรแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ท่านมองถึงอดีตนะคะว่าอดีตท่านเคยล้มเหลวไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักแล้วท่านต้องถามตัวท่านว่าถ้าท่านคิดถึงแต่อดีตอดีตนั้นมีประโยชน์กับท่านไหมท่านมีความสุขไหมนะคะไพ่จะแนะนำแบบนี้ให้ค้นพบตัวตนที่เรามีพลังทางการสร้างทางการที่จะเดินก้าวต่อไปทางที่จะทำให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองค้นพบตัวตนที่แท้จริงที่สามารถก้าวย่างไปได้นะคะอย่ามองที่อดีตอดีตที่มันล้มเหลวผิดหวังนั่นมันจบไปแล้วนะคะมันไม่มีประโยชน์อะไรไพ่จะบอกแบบนี้ ใบต่อไปค่ะ instinct นะคะ instinct นะคะเป็นไพ่ของสัญชาตญาณค่ะให้ท่านเชื่อสัญชาตญาณภายในของท่านนะคะแล้วก็อาจจะมีภายนอกที่มีบางสิ่งบางอย่างมากระทบทำให้ความคิดของท่านแปรเปลี่ยนตามไปด้วยท่านก็เอาตรงนั้นมารวมกันมาคิดมาพิจารณาอย่าไปเชื่อคำคนอื่นพูดอย่าไปเชื่อคนนั้นพูดแบบนี้คนนี้พูดแบบนี้นะคะให้เชื่อที่ตัวท่านเองค่ะ ใบสุดท้ายนะคะ Trickery นะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของกลอุบายระวังกลอุบายนะคะอาจจะมีบางคนที่คิดจะหลอกท่านอาจจะคิดที่จะทำให้ท่านสูญเสียเงินหลอกลวงกู้ยืมหรือว่าพาท่านไปทำธุรกิจแล้วท่านล่มจมก็ได้นะคะนี่เป็นไพ่ของกลอุบายต้องพิจารณาดูดีๆนะคะว่ามีปัญหาอะไรไหมนะคะคนที่มาหรือว่าคนที่เราไปติดต่อด้วยนะคะติดต่อการงานติดต่ออะไรก็ตามนะคะให้ดูดีๆนอกจากนี้นะคะยังหมายถึงตัวท่านเองได้ด้วยเหมือนกันถ้าหากว่าท่านนะคะคิดจะมีกลอุบายมีเล่ห์เหลี่ยมกับคนอื่นนะคะให้ท่านหยุดตรงนั้นไว้ท่านอย่าทำนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าเมื่อไหร่อะไรก็ตามที่ท่านทำโดยใช้กลอุบายใช้เล่ห์เหลี่ยมแล้วนะคะคนที่จะสูญเสียคือตัวท่านกับคนที่ท่าน ทำนะคะมันไม่เกิดประโยชน์ทั้งสองฝ่ายมีแต่การเสียหายความเสียหายนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ตัดคำว่าเล่ห์กลตัดคำว่ากลอุบายออกนะคะให้อยู่ด้วยกันด้วยความซื่อสัตย์อยู่ด้วยกันด้วยความจริงใจนะคะมีความรักความซื่อสัตย์ความจริงใจให้กันและกันแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านอยากทำก็จะประสบความสำเร็จนะคะด้วยคุณงามความดีนะคะด้วยสิ่งที่เราหวังดีต่อคนอื่นคนอื่นก็จะหวังดีตอบกลับมาค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะก่อนที่จะจบการพยากรณ์อาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะท่านที่ติดตามอาจารย์อยู่แล้วอาจารย์ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ